วิธีรับมือกับความกังวลด้วยการพัฒนาตนเอง ความกังวลนะครับเป็นธรรมชาติแต่จัดการได้ด้วยการพัฒนาตนเอง อย่างแรกเลยนะครับ ฝึกสติ นั่งสมาธิวันละสิบนาที ฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบัน ลดความคิดฟุ้งซ่านได้นะครับ ข้อที่สอง ปรับความคิด ตั้งคำถามกับความคิดลบ สิ่งนี้จริงหรือไม่ แทนที่ด้วยมุมมองบวก ข้อที่สาม ตั้งเป้าหมายย่อย แบ่งงานใหญ่เป็นขั้นตอนเล็กๆ ทำสำเร็จแต่ละขั้นช่วยเพิ่มความมั่นใจ ข้อที่สี่ ดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายวันละสามสิบนาที จะวิ่งก็ได้ครับ จะโยคะก็ได้ นอนหลับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน และกินอาหารที่มีประโยชน์ ข้อที่ห้า หาทีมสนับสนุน ปรึกษาคนใกล้ชิดหรือนักจิตวิทยา เพื่อรับคำแนะนำและกำลังใจ สุดท้ายนี้นะครับ การรับมือกับความกังวลด้วย ห้า วิธี ฝึกสติ ปรับความคิด แบ่งเป้าหมาย ดูแลสุขภาพ และสร้างเครือข่ายสนับสนุน วิธีเหล่านี้ไม่เพียงลดความกังวล แต่ยังพัฒนาทักษะชีวิตให้คุณแข็งแกร่งขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ